นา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 คนคนคน
จากค่ำของวันวานยันรุ่งเช้าของอีกวันหนึ่งครับ เป็นเวลากว่า 12 ชั่วโมงของการทำงานที่ต้องเคลื่อนไหวแทบจะไม่ได้หยุดหย่อน เจ๊เยาจึงจะได้พาร่างกายอันล้าโรยกลับบ้าน พร้อมกับเศษเหรียญ และธนบัตรย่อยที่ยับยุยี่เพียงไม่กี่ใบในกระเป๋า ในวันหนึ่งหนึ่ง เวลาค่อนชั่วโมงบนรถเมล์ น่าจะเป็นเวลาที่เธอได้นั่งนิ่งๆนานที่สุด และนั่น น่าจะเป็นห้วงเวลาที่เธอได้ซึมซับกับความอิ่มเอิบ อันเนื่องจากการทำงานที่ปริ่มล้นเต็มอยู่ในหัวใจครับ
ทำไมซื้อเยอะจังเจ๊ยาว
ก็ฝากแม่ไง ฝากแม่ถุงนึงเรากินถุงนึง
ทุกเช้า ในบ้านไม้หลังเล็กๆหลังหนึ่งก้นซอยวัดท่าพระ หญิงชราคนหนึ่ง ซึ่งร่างกายซีกหนึ่งเป็นอัมพฤกษ์ จะนั่งรอการกลับมาของผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในความเงียบ ถึงแม้ว่าบางครั้งหญิงชราคนนี้จะมีโทรทัศน์เป็นเพื่อน แต่นั่น ก็ไม่ได้ทำให้หญิงชราคนนี้ยิ้มได้จากหัวใจเท่ากับความช่างพูดของสะใภ้ผู้ที่กำลังจะกลับมาจากปากคลองตลาด
สองต้นอ่ะ อ้าวใครอยู่ใครอยู่ จ้าเอ๋ นี่กินขนมเลยกินขนมเลยหนูซื้อไอ้นี่มาฝาก เผือกกินยายัง กินยาแล้วด้วย
นี่ปกติเจ๊ยอทุกวันกลับมาก็ทำอย่างนี้หรือเปล่า
มันก็เคยอ่ะถ้ามันไม่ง่วงนะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะท่านกำลังรับชมพิธีเปิดโครงการประกันภัยเอื้ออาทรค่ะที่
เอื้ออาทรเนี่ยเอามั่งเนี่ย ไม่เอามั่งเนี่ยหลังๆเอื้ออาทรเนี่ยบ้านเอื้ออาทรเนี่ย
อยากได้ก็ไปเอา
อยู่ไหนอะ
ไม่รู้เลย
จองให้สักห้องอะ
คือปกติแม่ จะเป็นอัมพฤกษ์เหรอครับ เนี่ย
ตายไปแถว
ซีกหนึ่งเหรอครับทางด้านซ้าย เจ๊เยานี่อยู่กับแม่ <coughs> แม่มากี่ปีแล้วครับ
เอาไปเลยเอาไปเลย เอาไปเลย
ตั้งแต่
แม่บอกไปเลย
มาอยู่ได้ไปได้ยังวะ
ไปไหนอะ ไปไหน
ไหนก็ไม่รู้
พี่ยาวอยู่นี่ยายจะสบายใจนะยิ้มตลอด
ไปเข้าขำฉัน
มีความสุขนะ
แม่เขาขำฉันเนี่ยแม่ฉัน แม่ไถ่ท้องบ้านมึงเกิด
แม่รำคาญบ้างไหมครับวันๆครับ มีคำตอบให้เลือก3ข้อข้อกอไก่ รำคาญ ข้อขอไข่หมั่นไส้ ข้อคอควาย ถูกทุกข้อ แม่จะเลือกข้อไหนครับ
เอาแม่เลือกข้อไหนมันไส้มันลุงคานมัน
แต่ก็เป็นความครื้นเครงที่ทำให้บ้านมีชีวิตชีวาขึ้นมาเพียงช่วงเวลาสั้นๆครับ หลังจากที่มอบความสุขให้กับคนอื่นพอหอมปากหอมคอ เจ๊เยาก็จะนอนหลับไม่ได้สติสมปดี อยู่บนพื้นปูนหน้าเตียงนั่นเองครับ นั่นก็เพราะ ความเหนื่อยล้าความง่วงนอนความอิดโรยจากการทำงานที่ผ่านมาตลอดทั้งคืนครับ ปกติ พอเขากลับมานี่เขา เป็นยังไงครับ
ก็อย่างนี้แหละทุกวันแหละ มาแล้วก็นอน
เหนื่อยจัดๆก็หลับเลย
นอนเลย
แล้วตกลงนี่เขาดูแลแม่หรือว่าแม่ดูแลเขาแน่ แล้วเขาก็หลับอย่างนี้ทั้งวัน ไปตื่นเอาทีหนึ่งก็เย็นเลยเหรอ
วัน เย็นเลย
โหล ยาว จะยาวอยู่แล้วครับ
เออหลับแล้วหลับอยู่ หลับอยู่ หลับอยู่เออว่าตื่นมาเมื่อกี้นี่อาบน้ำ เออ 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 กี่บาท
ไม่รู้จำไม่ได้ละ
ซื้อแล้วใคร จะ3,000 4,000 ชอบอ่ะ ต้องว่องไวหน่อย เหลือ2 โลเองทำเปี๊ยกไปให้3 โลเนี่ย เอา8ไม่ใช่เหรอ
เอาเก็บ
ได้ฮะได้
ตามแต่เขา
ฮะ
คือชีวิตเจ๊เยาตอนนี้เนี่ย สถานที่ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตมีที่ไหนบ้างตอนนี้ นะครับ
ก็นี่คือกลางคืนก็ทำงานที่ตลาด พอเช้าเราก็กลับบ้านที่ท่าพระพักผ่อน แล้วถ้าถึงวันพระ ก็ไปวัด
ไปวัดตื่นขึ้นมาก็มาตลาดกลับไปก็อยู่บ้าน ยกเว้นวันพระ นอกจากที่ปากคลองตลาดกับที่บ้านแล้ว โลกของพี่เยา ยังมีอีกเพียงที่เดียวเท่านั้นครับนั่นก็คือที่วัด เป็นเวลากว่า6 ปีมาแล้วครับ ที่ทุกวันอาทิตย์ หลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจการขนผักที่ปากคลองตลาดราวๆ6 โมงถึง7 โมงเช้า โดยที่ยังไม่ได้อาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเครื่องแต่งเนื้อแต่งตัวหรือว่ากินข้าวกินปลา พี่เยาจะออกจากโลกที่มีแต่ความพลุกพล่านรีบเร่งอึกทึกคลึกโครม อย่างปากคลองตลาด เพื่อที่จะมาหาความสงบนิ่งเงียบและช้าในอีกโลกหนึ่ง ที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์แห่งนี้ครับ มันเหมือนเดินออกมาจาก โลกหนึ่งมาเข้าอีกโลกหนึ่งไหม
นะ
เพราะว่าที่ตลาดนี่มันมีแต่ความรีบเร่งจ๊อกแจ๊กจอแจนะ
เออใช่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 
และเหตุผลจริงๆที่พี่มาวัดทุกวันอาทิตย์เนี่ย
เหตุผลเหรอ
เพราะอะไร
อ๋อสัจจะคือคำพูด
อันนี้คือความเป็นมาใช่ไหม
ใช่แล้วความเป็นมาที่ว่าเราจะมาทุกวันอาทิตย์
เพราะอะไร
ก็สัจจะให้ไว้กับหลวงพ่อพระศรีสันเพชร
แล้วพี่มาที่วัดแล้วพี่
ก็สบายใจนะ
ทำอะไรบ้างครับ
มาถึงถ้าหลวงพ่อยังไม่ลงก็นอนพักแล้วพอพระท่านมา ถึงเวลาพวกเราสวดมนต์
นั่งสมาธิ
แล้วก็ถวายสังฆทานนั่งสมาธิส่วนมากนี่จะนอน
นอนสมาธิ
สมาธิก็มากกว่ามันง่วง
<laughs> เพราะว่าพี่ออกมานี่ก็คือเลิกงานปุ๊บก็ออกมาเลย
ต้องมาเลยมาวัดเลย
พี่มาวัดแล้วพี่
สบายใจ
ได้อะไรจากวัด
เราได้ตรงที่เราพูดว่าเราจะมาทุกวันอาทิตย์
ครับ
นี่คือเราต้องได้ที่สัจจะตรงนี้แล้ว
ครับในการทำงานพี่มีสัจจะด้วยหรือเปล่า
การทำงานก็ต้องมีสัจจะว่าเราต้องรับผิดชอบให้ดีที่สุด อย่างสมมติว่าให้มีสตินะตัวนี้สำคัญ นะตัวนี้สำคัญเพราะเราจะขาดสติบ่อยก็เลยพอเราจะโกรธใครปุ๊บเราโกรธเขาทำไม น้อยใจเขาทำไมเราไม่พอใจเราก็หลบไปเสีย
ที่มาวัดนี่ไม่มีเรื่อง
ไม่มีอย่างอื่นนะ
งมงายเรื่องอะไร
ไม่มี
คือบางคน
คำสอน
ผมเห็นนะยิ่งไปวัดนี่ยิ่งมืด
สำหรับฉันไม่ใช่เพราะชีวิตมนุษย์เราก็ต้องเข้าบ้างใช่ไหมไม่ใช่เข้าอีตอนตายก็หามาแล้วเรื่องอะไรเลยเราก็มาเอาตอนเป็นๆนั่นแหละนี่พี่ก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวแก่แล้วค่อยเข้าวัดเราบอกเฮ้ยเดี๋ยวเกิดพรุ่งนี้กูตายอ่ะกูก็ไม่ได้เข้าวัดดิเราบอกเฮ้ยรวยแล้วค่อยเข้าวัดแล้วเมื่อไหร่จะรวยอ่ะ
ฮะ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วเมื่อไหร่จะคนรวยเหม็นเข้าคนเลยมีแต่ทุกข์มาก็มานั่งร้องห่มร้องไห้มานั่งอะไรก็ไม่รู้
ชีวิตพี่นี่มีความทุกข์บ้างไหม
ความทุกข์ปัจจุบันนี้ไม่มีอ่ะ
ไม่มีทุกข์เรื่องอะไรเลย
ไม่มีละเลิกจากงานก็กลับบ้านใส่หัวนอนมา ได้เวลาแล้วก็มาตลาดสนุกกับการทำงานใช่ไหมนอนหลับเราก็เป็นสุขชีวิตก็มีความสุขดี เอาอะไร